นะคะ
ไปหาล่าได้ครับเนาะ
ป้าแตนบอกให้ทำแบบนี้นะคะ ตามใจนะคะ
ถ้าเบิ่งแล้วอันฮืออันฮือมันหอดเวลากันแล้ว
รวมแรงรวมใจกัน
ก็ได้ได้เนาะมื้อเนาะ ฮะ
อ้าวหนุรับภารกิจด่วน
อะไร
ป้าบอกให้ไปขนดอกกุหลาบช่วยเสือ
เอามาเบิดและบอก
ยังเหลืออีกละคันหนึ่ง
ไปดู
ก็มิวอยู่
ไปสองคันบอกเออ
มันตมมันนะ ตมมันก็เลย
ตอนนี้ป้าก็บอกว่าให้รื้อตรงที่พวกยายปลูกเมื่อกี้ออกแล้วนะคะ ก็รื้อออกแล้วนะคะ ก็ใหม่นะคะ อันที่ปลูกเมื่อกี้ต้องถอนออกหมดเลยนะคะ เพราะป้าบอกให้เอาไปใส่ตรงริมนะคะ ตรงนี้จะเอาไว้แต่งสวนวันที่ 17 เนาะวันเกิดของลุงเนาะ
เอาไว้มันเป็นปุ๋ยแล้วเนาะเฮ้อโอเคเนาะไปปลูกประดับหน้าบ้านแล้วเนาะ แค่นี้ต้นดาวเรืองที่โลกแล้วนั่นเราไปปลูกหน้าเฮือนในซิดเด้อเราเสียดาย
เนี่ยต้นนี้เงี้ยแงงเนี่ยไป
ไปย่างงูมา
ยังก็ปลูกต้นมะขามมาประดับหน้าบ้าน
โอ้ยดอกกระปันว่ามันกันเลยเนาะ
แม่นเนาะ
ฮะ
ยังไงคนเก่งขามหมดละ
อะไรก็
ว่ายังไงคนเก่งขาม
โอ้ยขอที่จะรักมะขามมันเลยมันใหญ่มาก
เอาเอาเอาวิววิวเต้นเต้นเต้น
โอ้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วค่ะ เอาออกแล้วค่ะ เอาออกแล้วป้า เอาออกแล้วค่ะ
เอาออกแล้วคุณได้คือว่าอยู่ศาลาแทน นานบอกไม่เห็นยังมันจะพามือข่อยอยู่แต่ว่าเรามีหลักฐานก่อนหน้านั้นไหว้บ้านแล้ว
ของข่อยแบตเบิดบางหันนั่นเครื่องนั่น
ของค่อยเนี่ยจะเขียวอยู่เลยใหญ่
ของข่อยแดงข่อยลบถิ่มแล้วบ่เสียดายดอกแค่10ร้อยกว่าคนเอง
200 คน
จักร้อยก็สร้างมันแดงข่อยลบถิ่มเลย
มีจะเผาลบจ้าอย่าเผาลบ
ลบเลย มันแดงเสียไว้เฮ็ดหยัง
มันแดงแล้วมันเขียวจังหวะ
ของข่อยมันแดงข่อยเลยลบ ตัวเอสมันสีแดง
ค่อยคือบ่แดง
ไปดูเขาลุม
ไอ้ยำถูกกันแล้ววันนี้ เงียบมา บ่มีนายเฮ็ดกะเตะไอ้ซิดเด้